พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรี สอง นี่ยังเป็นการเลือกใช้กลยุทธ์ที่มุ่งปลุกปั่นชาตินิยม และความสะใจคำกล่าวที่ว่าปนัดดาจะมาชนกับโฆษกของกัมพูชาอาจตีความได้ว่าเป็นการใช้กลยุทธ์ที่มุ่งเน้นการตอบโต้ด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลซึ่งอาจสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มคนที่ต้องการความสะใจในการแสดงความรักชาติแบบบ้าคลั่งแต่นี่ไม่ใช่แนวทางที่นำไปสู่สันติภาพการกระทำเช่นนี้ไม่ใช่การแสดงออกถึงความเข้มแข็งของประเทศแต่เป็นการแสดงออกถึงความไม่เป็นมืออาชีพความไชลดิช และอาจทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาประชาคมโลกลดลงอย่างรวดเร็วการรักชาติเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่การแสดงออกซึ่งความรักชาตินั้นควรเป็นไปอย่างมีสติ และถูกที่ถูกทางการแสดงออกในนามของประเทศควรยึดมั่นในหลักการ และเหตุผลทางการทูตเป็นสำคัญไม่ใช่การปะทะคารมผ่านสื่อการเมืองนะคะไม่ใช่ละครที่บุ๋มเคยเล่น สาม หน้าที่ของโฆษกในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้ต้องอาศัยทักษะเฉพาะทางอย่างยิ่งทั้งทักษะด้านการทูตการสื่อสารวิกฤต และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในประเด็นความมั่นคงระหว่างประเทศการใช้บุคคลที่มีชื่อเสียงจากงานด้านจิตอาสา และวงการเซเลบแม้จะมีเจตนาดีและมีความน่าเชื่อถือในฐานะบุคคลแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีทักษะที่จำเป็นในการทำหน้าที่โฆษกของรัฐการพูดอะไรออกไปในแต่ละครั้งอาจส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ดังนั้นโฆษกจึงควรเป็นผู้ที่ผ่านการฝึกฝน และมีความรู้ความเข้าใจในเชิงลึกไม่ใช่ใครก็ได้ที่อยากทำงานนี้ สี่ ในขณะที่รัฐบาลไทยควรยึดมั่นในแนวทางการแสวงหาสันติภาพผ่านการทูต และกลไกระหว่างประเทศอย่างที่เคยทำมาแต่แนวคิดในการชนกับโฆษกของกัมพูชาผ่านสื่อออนไลน์กลับเป็นสิ่งที่ขัดแย้งโดยสิ้นเชิงกับหลักการดังกล่าวการสร้างโฆษกให้มีบทบาทในลักษณะนี้เท่ากับเป็นการกระพือความขัดแย้งให้ยิ่งรุนแรงขึ้นแทนที่จะมุ่งเน้นการลดความตึงเครียดและสร้างความเข้าใจร่วมกัน ดิฉันฟันธงค่าแนวคิดนี้เป็นตัวอย่างของแบดไอเดียที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เพราะเป็นการแสดงออกถึงความไม่เข้าใจในหลักการบริหารวิกฤต และการทูตสมัยใหม่ และอาจนำพาประเทศไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นโดยไม่จำเป็นเฮ้อสมอง